สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WASAN พาเพลินนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับในรายการหมากฮอสออนไลน์นะครับ วันนี้ก็ มือขึ้นหน่อยครับ ได้ชัยชนะมาเยอะพอสมควรนะครับ ช่วงนี้ก็มีมือใหม่นะครับ เข้ามาเล่น เข้ามาเล่นเยอะนะครับ ก็เลยเป็นช่วงกอบกวยนะครับ กอบกวยเอาเหรียญไปชมกันเลยนะครับ แต่ถ้าผมไปเจอแบบ เซียนจริงๆก็แพ้ยับเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเรา เจอมือใหม่เราก็ถือโอกาสดีนะครับ ในการเก็บเหรียญ เอาไว้มาบันทึกให้ชมนะครับนี่ คู่แข่งหมากงายนะครับ ส่วนแอดมินหมากง่วมรูปธงชาติเยอรมนี เมื่อกี้ พลาดนะครับ ไม่ได้ต่อไปที่สิบห้าเนี่ย มาดูย้อนอีกทีค่อยรู้นะครับว่าตัวเองพลาดจุดไหน โอ้เดินขึ้น เปิดหลังหมดเลย น่าจะหมดทางเดินครับ ถ้าเดินมาอย่างนี้ เดินแค่สิบห้าแล้วก็เดินได้อีกก้าวหนึ่งหมด เรายังให้โอกาสครับให้เดินยี่สิบได้ เข้าสิบหกต่อไหม ถ้าเข้าสิบหกอาจจะเดินมาสิบแปดให้กินสองอยู่
Hmm.
กินไป อ้อมีของหวานฟรีอีกสอง ไม่กินนะครับ หมดเวลา ชนะไปครับเมื่อกี้ แพ้ แต่ถ้าเจอคนเล่นเป็นแพ้นะครับ จริงๆผมเห็นว่าเขาจะหมดเวลาอะไรละนะครับ ก็เลยเดินให้กินแบบเยอะๆไป จะได้รวมแหลกต่อเยอะๆ ตอนนี้ต้องการปั่นเอาเหรียญนะครับ เอาไว้บันทึกให้ชมกันนะครับ โดนสองนะครับ แย่สิบเจ็ดนะครับ อ้าว ขึ้นมาก็โดนเลย เดินได้แค่สิบเก้า ใส่เข้ากิน ให้กินไปเลยครับ แถมตรงนี้อีก อือหือ กินสนุกเลย กินสองปล่อยให้เขาฮอตครับ รวมแรงหกต่อแล้วตอนนี้ ปิดจ็อบครับ กินหรือเปล่า จบเกมครับ เกมนี้ได้รับไป สองพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ เหรียญป้อมนะครับ เอาไปไปซื้อ พวกหมากพวกกระดานอะไรได้นะครับ เหรียญพวกนี้ คนต่อสู้คนต่อไป เรียงหน้ากันเข้ามาเลยครับ นี่ผมก็ส่วนมากจะแอบเล่นในช่วงที่แบบ เซียนไม่ค่อยเล่นเยอะนะครับ เล่นปั่นเอาเหรียญอย่างเดียว แต่ถ้าเซียนเล่นเยอะเดี๋ยวจะเสียนะครับ มีโอกาสต่อสองทิ้งไปเลย เขากินไหม หลบ มาได้ครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสอง เหมือนจะมาสิบเก้าเลย เตรียมเข้ากินเรา ให้กินไปเลยครับ ใจดีสปอร์ตอยู่แล้ว เข้ากิน ห้าสี่ครับ ตอนนี้
Hmm.
ดูลักษณะคู่แข่งเหมือนจะเดินไม่ทันแล้วนะครับ เหลือวิสุดท้าย ยอมครับ ก็ เป็นท่านเซียนสันนะครับ ที่เอาชนะไปได้ในเกมแรกของคู่นี้
Hmm.
รวมรวมแหลกเพิ่งส่งต่อ เดี๋ยวต้องหาทางต่อเยอะๆอีกแล้ว วันนี้แปลกใจเหมือนกันนะครับ ทำไมคนเล่นเยอะนะครับ ปกติหมุนเล่นเอาเหรียญนะครับ ประมาณ ยี่สิบสามสิบ กว่าคน แต่วันนี้ เจ็ดสิบแปดสิบ กว่านะครับ เกิดอะไรขึ้นไม่ทราบ ผมก็เลยปั่นเอาเหรียญเลย นี่กักสอง เข้ากินไหม ถึงได้แค่สิบห้าครับ สิบเก้า อ๋อ ทำไมไปเข้ามุมอย่างนั้นเนาะ เข้ามุมอย่างนั้นต้องแลกออกนะครับ ถ้าแลกออกมาเราปล่อยให้กินสามเลย จะกินตกฝั่งไหนก็ได้ครับ ใจดีสปอร์ตอยู่แล้ว ช่วงโปรโมชั่น รวมแหลกไปห้าต่อ จบเกมครับ ปิดจ็อบไปได้อีกหนึ่งเกม เกมนี้ก็ได้รับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ ลงทีละน้อย จริงๆผมกด ห้าพัน กด แปดพัน นะครับ แล้วระบบเป็นอะไรไม่รู้ชอบให้แต่ หนึ่งพัน งงเหมือนกัน โอ้โห เดินมาแบบนี้ก็ กินสอง ฟรีๆเลย เนี่ยครับ พลาดครับ แรกๆช่วงผมมาเล่นใหม่ๆก็เป็นบ่อยนะครับ เผลอ ดูไม่รอบคอบ เดินให้เขากินเป็นว่าเล่น ไม่เป็นไรครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับ ดูช่องผมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ เทพเองนะครับ ขึ้นสิบหกโดนสองนะครับ อ้าว ยังไม่ เข้ากินสิบหกไหม ได้แน่นอนฟรีหนึ่งตัว ทำไมเขาไปเลือกทางนั้นครับ เมื่อกี้ถ้ามาสิบหก น่าจะ work นะครับ น่าจะมี ให้กินสองไปเลย แล้วเราค่อยมาบีบกินตรงนี้ เถิดไหนครับ ลบสิบเอ็ดไหม ขึ้นสิบเจ็ด อ่า ยอมครับ ได้ไป หนึ่งพันห้าสิบ เหรียญ มาชมอีกสัก เกมสองเกมนะครับ โดนสองครับ ขึ้นจังหวะนี้ นี่ครับ ต้องใจเย็นๆครับ เล่นกับเซียนใหญ่ อย่าประมาทเชียว อย่าทิ้งไป ขึ้นสิบสามดีไหม ขึ้น จังหวะนี้ต้องหลบครับ ตันไม่ดี หลบไปแล้วค่อยมาเข้ากินสิบแปด อืม ไม่เข้ากิน เดินให้เรากินซะงั้น เราก็เดินให้กินสองเลย ใส่เซฟตอนนี้มากลับมาสู่เซกันอีกรอบ จับหมายเลขสิบไหมโอ้ยน่าถ้าจับหมายเลขสิบน่าจะมีลุ้นครับ อืม หมดเวลา ต้องรู้จักการบริหารเวลาด้วยนะครับ บางที อาจจะเกือบจะชนะอย่างเงี้ยก็พลาดนะครับ เวลาหมดได้ ก็เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับของคลิปนี้ แค่สองเล่นครับ เราต้องการรวมแรงเยอะๆนะครับตอนนี้ เพื่ออะไร เพื่อเอาเหรียญนะครับ หืม ปล่อยให้ไปเข้าฮอต ไม่ดี โดนสามครับ จังหวะนี้ปิดท้าย จีนมา จบเลย ก็จบลงแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปขำๆนะครับ สนุกๆ ไม่มีอะไรมากครับ ก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ